มีไล่สวยสง่าเป็นภรรยาเนียบสอดไผกระยองทั่วนคร
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา รับมือใหม่สุดหนาวหาเขาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขามายืนแนมท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจ ญาติบ่เหลือแนวอายนัดมา หาแต้มบอกลา
อัมบาททรงคุณสวมบทบาททำการแสดงโดยศิลปินพระเอกนุ่มจอดทองกอบเกษมสิทธิเดชเดชวิไลสวมบทบาททำการแสดงโดยศิลปินนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าแพรวธิดาบทม้วนกับนิทานในทองเลืองอ้อมกอดสาธิกาพี่น้อง
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปิ้นน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำของวันเววา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลายืนเทิงผาเบิดแห่งลาลอยมีไม่จอยผสมรอของข้า อำสัญญาบ่มีความมันจักหน่อยให้ว่าเสียหาจากภาคเดือนสี่บ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยืนคอยท่าและวิวยิ้มฟ้าแสงขึ้นยามเย็นเห็นยังบันเก่าคนเก่าอยู่ใจนับจังไว้มีไฟควงแขนไอ้แฟนฟันกันนั้นมาคนมาทาน้ำตาย้อยหลังที่เปิ้นลงบ่สมนองตามแหง ตะวันแดงโทรับวันใหม่ อาแต้มสดใส บอกลายงามตา มีคนเดียวได้เมื่อนี้หากไปถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มทาเปลี่ยนไม่ปากกาง่ายแต่นอใจชายความทำไมคือบ่คือแสงเอามาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ปากเปิ้นสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งคิ้วโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลำหนาวตำหัวใจกึ่งลำหนาวตำหัวใจตึงและความคิดถึงก็ดึงอ้ายมาอยู่ทั้งผู้มันปอดเจ้าเก้าเขาอ่อนตืบใส่กันมีความกอดกันให้โลกเพิ่นหูเด็กเคียงคู่เซลฟี่บานฉับแต่ใจดำช่างทำลงได้ คนแห่งภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ ถ้าหัวใจที่มันพังยับ กลับมาซ่อมให้ดีขึ้น เอาเสียงลำกล่อมกำลังใจ ลบคนใจร้ายออกจากความจำ ล้างคนใจดำออกจากหัวใจ เอาฮันนี่ฮันนี่เป็นคนใหม่ใหม่ใหม่ก็ไม่ไม่แล้วใจแม่บ่มีจากมันนี่มีแต่ความสุขอันความทุกข์อันความเหงาบ่เอามาใกล้บ่เอามาไกลเหลือเอาไว้แต่ใส่มักมวนเชิญชวนทุกท่านมาฟ้อนใส่กัน ส้มแบบมันมันให้หน้าหันสะเทือนเต็มที่เลยเพื่อนบ่ต้องแค่ไฟ ดอก ไผบ่เคยถูกน้องบ่ฮู้จักดอกว่าช้ำชอกสำได้
ใส่ใส่ใส่มันโลด
เอาลุยลุยลุยมันโลดขอโทษถ้ามันบ่ถึกตาไผ ที่เสียงลำเฮาเพิ่นเอ๋ยยาวเข้าไป บ่ต้องไปอ้อมเด้งจังหวะสมใจ
เป็นแบบโซตา
ไป
ใส่กับเสียงพินโซโล
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ อาจงสายจง
สายสายพี่น้องฟังสอย เท่าสีตายไฟค่อยผัวมาเป็นแขนลูกเอาไฟมาผูกมาเด้อขวัญเอ้ย
จบแบบมันมันให้หน้าหันสะเทือนเต็มที่เลยเพื่อนบ่ต้องแค่ไผ ดอก ไผบ่เคยถูกนอกบ่ฮู้จักดอกว่าช้ำชอกสำได้
ว่าช้ำซอสำได้
ใส่ใส่ใส่มันโลด เอาลุยลุยลุยมันโลด ขอโทษถ้ามันบ่ถึกตาไผ ที่เสียงลำเฮาเพิ่นเอ๋ยยาวเข้าไป บ่ต้องไปอ้อมเด้งจังหวะสมใจ
เป็นแบบโซตา
ไป
ใส่กับเสียงพินโซโล
ทุกโตจากความเจ็บนั้น ทุกโตจากความเจ็บนั้น สั่งฝันที่บ้านนา
อาจารย์ครับอาจารย์ครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
เอาเอาเสียงสู่เงากันนะ
อาจารย์หยุดก่อนหยุดก่อน อาจารย์หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ เจ้าหน้าที่ครับดูหลังเวทีด้วยนะครับตอนนี้มาตีกันหลังเวทีนะครับ เจ้าหน้าที่ครับด่วนๆครับ คนถอดเสื้อครับวิ่งออกไปแล้วครับเร็ว
พี่น้องครับหลังเวทีเจ้าภาพไม่เกี่ยวครับ เป็นหน้าที่ของโพลิสอย่างเดียวครับ เพราะว่าอยู่ที่มืดครับเราไปไม่ได้นะครับ เจ้าภาพไม่ไม่รับความผิดชอบ ให้เจ้าหน้าที่ของเรา ดำเนินการเลยครับ ลูกใครหลานใครกระช่างพรุ่งนี้คุยกันที่โรงพักครับพี่น้อง เออเอาพี่น้องแสดงต่อครับหลังเวทีเราไม่เกี่ยวครับ แสดงเลยน้องไม่ต้องกลัว
สักครู่นะครับเอาหัวหน้าว่าจังไหนครับ
หลังเวทีค่ะหลังเวทีค่ะ
ความปลอดภัยของนักแสดงนะครับ
ความปลอดภัยนักแสดงไม่มีเลยนะคะ
ไม่อนุญาตให้เข้าหลังเวทีนะคะด้านหลังเวทีเป็นเฉพาะของนักแสดงเท่านั้นนะคะ
ไม่อนุญาตค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว
อยู่ข้างเต็นท์ศิลปินเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
สักครู่นะครับ
ชื่อ ครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักมวนมักซืนนะครับเจ้าภาพเฮากับบ่ว่าดอกเต็นอยู่หนาเวทีนะครับมื้อนี้ความปลอดภัยของพี่ของน้อง ความปลอดภัยของศิลปินต่อมาอันดับหนึ่งครับ ผมฝากถึงนะครับผมทีมงานนะครับผมท่านเจ้าภาพแล้วก็คณะกรรมการการจัดงานครับพร้อมกับทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ครับเบิ้งแง่งซอยผมเนี่ยเด้อนะครับ หมอลำนะครับมีหน้าที่แสดงให้พี่น้องเบิ้งถ้าหากว่านะครับมาก่อความบ่สงบด้านหลังเวทีนะครับเราหามีผู้ใดเป็นอีหยังไปนะครับ หมอลำทำการแสดงทุกมือนะครับ ผมมืออื่นนี่ก็ต้องไปทำการแสดงต่อนะครับ อยากให้ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ผมเบิ้งซอยกันนะครับบ่อยากให้มานะครับ ผมก่อความบ่สงบด้านหลังเวทีนะครับ อยากตีกันไปตีอยู่ข้างนอกครับอยู่หน้าเวทีพี่น้องสีมวล นะครับผม ด้านหลังเวทีก็เช่นกันครับ ผมบ่อนุญาตนะครับให้บุคคลภายนอกนะครับ ขอมาด้านหลังเวทีโดยเด็ดขาดครับจะได้กับฝากทีมงานนะครับ ผมพี่ๆเจ้าหน้าที่เบื้องแย่งซอยหมอลำน้ำ